สวัสดีจ้า ขวัญใจฟาร์มเห็ดสวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมา ให้ดูดอกเห็ดที่เราเก็บแช่ตู้เย็นไว้สองวันแล้วนะจ๊ะ ดู สภาพ ดอกว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแม่ค้าสั่งไว้สองกิโลเนาะ ทีนี้เรามีก้อนน้อย เห็ดมันก็ได้น้อย ก็เลยบอกแม่ค้าไว้ว่าต้องเก็บ รอมแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วพอถึงวันเดี๋ยวก็จะเอามาให้แม่ค้าก็โอเคไม่เป็นไร อันนี้คือเราเก็บไว้ตั้งแต่วัน อังคารตอนเช้า แล้วก็พุธเช้า วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเช้านะคะ ก็จะพามาดูสภาพของดอกเห็ดที่เราเก็บแช่ตู้เย็นไว้สองคืน นี่ ยังคงความสดความสวยเหมือน เห็ดที่เราเก็บใหม่ๆเลยนะจ๊ะ เนี่ย ดอกก็ยังสวยงามไม่ช้ำไม่เละ นี่ วิธีเก็บรักษาแบบนี้มันจะช่วยให้เห็ดคงสภาพได้นานกว่าที่เราใส่ถุง เพราะถ้าเราใส่ถุงมันจะมีหยดน้ำมีไอน้ำเกิดขึ้นในถุงเนาะ แล้วมันก็จะเปียกดอกเห็ดของเราเวลาเราออกมาเท วิธีเก็บก็คือให้เราหาเสื้อหรือผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาผืนนึงแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาตะกร้า ลูกนึงแบบนี้ ให้เราลองเอาผ้ารองไว้ในตะกร้า แล้วเราก็เอาดอกเห็ดที่เราตัดทำความสะอาด โคนขาแบบนี้เสร็จแล้ว เอามาใส่ไว้ในตะกร้าแบบนี้ที่เรารองผ้าเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ตัดจนหมด แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ให้เรา คลุมผ้า ไว้แบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยคลุมไปจนหมดจนปิดดอกเลย เสร็จแล้วเราก็ยกทั้งตะกร้าแบบนี้ใส่ไว้ในตู้เย็น เพราะอุณหภูมิในตู้เย็นมันจะคงที่นะ มันจะช่วยให้เราคงสภาพของดอกเห็ดได้นาน วิธีนี้คือใช้มาตลอดทุกครั้งที่มีแม่ค้าสั่ง เห็ดเยอะๆเนาะ อันนี้ก็คือเก็บไว้สองวันละ ดอกก็ยังคงสภาพสวยอยู่ วันนี้เราก็จะเอาไปส่งแม่ค้านะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเช้า แล้วเราจะไปเอาเห็ดใส่ถุงแล้วก็เอาไปส่งแม่ค้ากันเนาะ นี่ก็จะเป็นดอกเห็ดที่เก็บไว้แล้วสองวันนะจ๊ะ ส่วนอันนี้จะเป็น นี่เก็บเก็บใหม่เมื่อกี้เลย ดอกไม่ได้ต่างกันเลย อันนี้ดอก เก็บใหม่ อันนี้ดอกเก็บสองวัน นี่ นี่ก็กำลัง แพ็คไปให้แม่ค้านะจ๊ะ แม่ค้าสั่งสองกิโล แต่ที่เหลือเราก็ใส่ถุงละยี่สิบบาทไปเนาะ โอ้พอดีเลยว่ะสองโล ดอกยังสวยอยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวนี้เราใส่ถุงละยี่สิบบาทกัน อันนี้ก็ใส่ถุงให้แม่ค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสองถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยถุงละกิโลเนาะ หนึ่งโลสองโลแล้วก็ได้ถุงละ ยี่สิบบาทอีกห้าถุงนะจ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ราคาส่งก็ถุงละสิบแปดบาทห้าถุงก็เก้าสิบบาทพอดี อันนี้ก็ราคาส่งกิโลละแปดสิบบาทสองโลก็ร้อยหกสิบนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะรายได้วันนี้เนาะ